เราอยู่ในเกมมือถือนะครับ เปิดร้านขายเสื้อผ้าค่ายเดียวกับซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับที่ผมลงในช่อง ห้องเก็บของเราสามารถเข้าได้นะครับ วิ่งทะลุไปเลย ถ้าจะออกก็วิ่งทะลุประตูนะครับ ถ้าใครจะเอาของมาเก็บในคลังสินค้าเนาะ ของที่สั่งตอนนี้ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตนะครับ เดี๋ยวเราสั่งเสื้อเชิ้ตสีขาว เอามาอย่างละกล่องแล้วกัน แล้วก็ชั้นวางนะครับ ราวไม้แขวนเสื้อเนี่ย มันจะบั๊กนะ มันจะมีราคา 400 300 500 700 แล้วก็ 1,000 นะครับ รูปมันจะบั๊ก อันเนี้ยคือราคา 400 นะครับ อันนี้คือราคา 300 อันนี้คือราคา 500 อันนี้คือราคา 700 นะครับ แล้วก็นี่คือราคา 1,000 ถ้าใครที่จะสั่งเนาะ อ้าว นึกว่าเป็นถังขยะ ลืมดู เสื้อขาวกับเสื้อดำเนี่ย เราจะสั่งมาได้ทีละ5ตัวนะครับ ไม่ค่อยคุ้มนะ ให้สั่งที่มันได้หลายๆตัวนะครับ 10 ตัวขึ้นไปอะเดี๋ยวเรามาตั้งราคา ราคาตลาดอยู่ที่ 15 เราขาย 16 อันนี้ เสื้อขาว ขายต่ำกว่าตลาด ขาย 20 แล้วก็เสื้อสีฟ้า ขาย 30 ใช่ไหม เราขาย 32 วิธีการคิดเงินก็เหมือนกันนะครับ ก็คือมันจะมีบัตรกับเงินสด เงินสดแล้วก็ทอนเงินนะครับ เลขสีเหลืองนะ เอาเลขข้างหน้าก่อน เลข 5 ก็คือแบงค์นะครับ เลขข้างหลังจะเป็นเหรียญ ส่วนบัตรเราก็กดตามราคาเลย มีจุดเราก็ใส่จุดนะครับ แล้วก็เกมนี้มีการจ้างพนักงานนะ เหมือนกันนะครับ ก็คือใช้ 50 สายฟ้า แล้วก็พนักงานเนี่ยอยู่ 5 นาทีเดี๋ยวเราปลดล็อกใบอนุญาตกัน อันที่มันล็อกอยู่นะครับ ที่มันล็อกอยู่แบบนี้เราต้องมาซื้อตรงใบอนุญาตตรงนี้ ซื้อเลย ไป เดี๋ยวเราสั่งที่มันได้เยอะๆนะครับ ดูตรงกล่องเล็กๆอ่ะ อันนี้ได้10ตัวใช่ไหม เราสั่งมาเลย อันไหนที่มันได้10ตัว ตอนจบวันมันจะมีหักภาษีด้วยนะครับเนี่ย ผมโดนหักไป36นะครับ ถ้าใครเงินไม่พอ36เงินเราก็จะติดลบนะครับ แล้วก็ตัวเกมมีการขยายพื้นที่ด้วยนะ วิธีการขยายพื้นที่ให้เรามาที่หน้าการจัดการนะครับ แล้วก็แถบตรงกลางใช้เงิน 1,000 ในการขยายพื้นที่ กดขยายไปแล้ว อ๋อ มันจะออกมาด้านข้างตรงนี้ มันไม่ได้ไปด้านข้างตรงนี้นะครับ มันจะออกมาด้านหลัง แล้วก็เสื้อผ้าแต่ละอย่างเนี่ย มันเอามาแขวนรวมกันไม่ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้มันว่างอยู่ใช่ไหมครับ แต่พอเราจะมาแขวนนะครับ มันแขวนไม่ได้นะ ต้องแยกกันนะครับ เอากล่องทิ้งไว้ตรงนี้ ราคาขาย 55 เราขาย 60 เดี๋ยวเราลองใช้บริการเก็บขยะดูนะครับ ที่ใช้ 20 สายฟ้าข้างๆ จ้างพนักงาน ดูว่าหายไหม ไม่หายนะครับ ก็คือน่าจะใช้ไม่ได้แล้ว รอเขาแก้นะครับ เรามาเก็บไว้ในคลังก็ได้ นี่ วิ่งทะลุประตูมาเลย ถ้าไหนที่มันยังแขวนไม่ได้นะมันเต็มใช่ไหม มันไม่ได้เต็มหรอกแต่มันแขวนด้วยกันไม่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นวิธีการหาเงินนะครับ ให้ขึ้นไวๆนะเราสั่ง เสื้อที่มันได้10ตัวนะครับแล้วเราตั้งราคา ต่ำสุดเพื่อให้ลูกค้าหยิบเหมือนกับเกม ซูเปอร์มาร์เก็ตเลยครับ พอลูกค้าหยิบ 4-5 คนนะครับต่อแถวแล้วเนี่ยเราก็มาปรับราคาสูงสุด แล้วมาคิดเงินนะครับ เราจะขายได้ในราคาที่สูงสุดเนาะช่วงแรกๆถ้าใครที่จะหาเงินแบบนี้นะครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้เนาะลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ